สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแชร์วิธีทำกระทงอาหารปลา เราเริ่มที่จะใช้พิมพ์ หก นิ้วนะคะ ความกว้าง แล้วก็ใช้อาหารปลานะคะ ขนาด ห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะแตะน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วนำมาเรียงกันในแนวตั้งนะคะ พยายามเรียงให้แน่นนะคะ เพื่อนๆอย่าแตะน้ำเยอะนะ เพราะจะทำให้อาหารปลาแฉะแล้วก็ยุบตัวค่ะ พอเราทำให้เต็มพิมพ์แล้ว เราก็ทิ้งไว้สักครู่ให้เซ็ตตัวนะคะ แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์ค่ะ ต่อไปเรามาทำกลีบกระทงกันนะคะ นำอาหารปลามาตัดครึ่งแบบเฉียงนะคะ แตะน้ำเล็กน้อย ใช้ปลายที่แหลมนะคะ ประกบกันนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม เหมือนในคลิปเลยนะคะ ต่อไปเรามาทำตัวดอกไม้นะคะ เราจะใช้สีเหลืองนะคะ ตัดครึ่งทำเป็นเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ หั่นครึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเป็นกลีบดอกนะคะ เราจะนำส่วนของเกสรนะคะ แล้วก็กลีบดอก ส่วนด้านล่างแตะน้ำเล็กน้อยนะคะ ประกบกับเกสร เราจะใช้กลีบดอกประมาณห้ากลีบนะคะ เพื่อนๆสามารถลดหรือเพิ่มจำนวนชั้นของกลีบได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ พอพิมพ์แห้งเสร็จตัวเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบกันนะคะ ติดกลีบแต่น้ำเล็กน้อยค่ะ กดลงไป กดให้แน่นๆนะคะเพื่อนๆติดดอกไม้ ติดสี่ดอกนะคะ กระทงใบนี้เราใช้แค่สี่ดอก ติดกลีบชั้นที่สองนะคะ ติดลงมาข้างล่างหน่อย ต่อจากชั้นที่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ